ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันนะครับต้นเกม Minecraft นะครับใน map Skyway Island 2 นั่นเองนะครับวันนี้เราก็จะกลับมาเปิดซีรีส์ตัวนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่รอบที่แล้วผมทำ map หายแล้วก็เลยไม่ได้เล่นต่อ รอบนี้เราก็จะมาเรียกว่าไง Return นะครับเรียกว่าเริ่มใหม่ นะครับ restart ใหม่เลยดีกว่านะครับก็ ผมก็จำ quest ไม่ได้เหมือนกันว่า quest มันคืออะไรนะถ้าใครอยากรู้ก็สามารถคลิกกลับไปดูที่วิดีโอเก่าได้นะส่วนเกาะภาคแรกเนี่ยผมจะตัดไว้อย่างนั้นก่อนจนกว่าผมจะ อยากจะกลับมาเล่นใหม่นะเพราะว่า quest ล่าสุดที่ผมทำได้ก็คือ ให้สร้าง Wither Skeleton แล้วก็ฆ่ามันซะผมเอ้ยไม่ใช่ Wither Skeleton สร้างบอส Wither แต่ว่าก่อนจะหาหัวมันได้ไงมันก็ลำบากมากเลยผมก็เลยแบบ ตัดไปก่อนไม่เป็นไรนะครับเราก็มาเริ่มเล่นใหม่ดีกว่าก่อนอื่นเลยแล้วก็ตรงไปนะครับตามธรรมเนียมนะ map นี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะก็แค่เอาตัวรอดไปวันๆหนึ่งนะครับโอ้เขาบอกว่า คลิกที่ปุ่มนะถ้าต้องการจะเซต ค่า command อะไรต่างๆนะครับ โอเคแล้วก็กดนะครับห้ามสร้างประตูนรกโอเคนะครับปิดห้ามโกงนะครับแล้วก็ ห้ามโกงนะแบบเผื่อแบบจะ game mode หนึ่งแบบเสกของอะไรประมาณนี้นะก็โอเคนะครับ no mob creeping นะครับก็คือแบบไม่ให้ creeper ระเบิดโอเคแล้วก็ on ไว้ก่อนนะครับ hard เอ้า hard ด้วยละกันนะ start survival นะครับ keep inventory นะครับไม่ดีกว่าเดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้นนะครับ ultra hard นะครับ จะไม่มี regen เลือด นะแต่ว่า creeper ระเบิดเนี่ยก็ พังนะครับไม่มี keep inventory นะครับ hard นะครับอย่าเลยดีกว่านะครับแค่ปกติก็ไม่รอดอยู่แล้วSkyway Island 2 by Hydro 54 นะครับถ้าต้องการจะเล่น map ด่านแรกก็กดตรงนี้ได้นะครับส่วนอันนี้คือ YouTube ช่องของเขานะโอเคนะครับอันนี้อะไรอันนี้ก็ให้ไปตั้งหัวใช่ไหม นี่ก็จะมี Skeleton Head Wither Skeleton Head แล้วก็ Obsidian Head Diamond Head blah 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 นะครับนี่เป็นหัวที่เราต้องเอามาแปะประดับไว้เพื่อล่าของรางวัลอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนออกฝนตกโอ้ตลอดเลยฝนตกโอเคส่วนนี้ก็มาเบิกของตามปกติเลยนะครับเราก็จะเอาเหล็กนะครับ รอบนี้เอาเป็นเหล็กไอ้นี่เลยเหล็กก้อนนะครับส่วน diamond ก็ เอามาหน่อยดีกว่าเพราะเราต้องใช้นะครับแบบนี้มันจะสบายตรงที่ว่า นั่นแหละมันสบาย นะครับคือมันสบายอะ cobblestone นะผมเอาไปหน่อยแล้วกันเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคตกใจกด cobblestone ได้เหล็กมาเฉยเลยนะครับแบบนี้มันสบายตรงที่ว่ามันคือของทุกอย่างเป็นแบบยังไงอ่ะคือกดเบิกได้คือไม่จำเป็นต้องหา นะ ก็เป็นเรื่องดีนะผมว่าเป็นเรื่องดีมากๆโอเคเราก็กลับเกาะเรามาแล้วนะครับ จึบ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 โอเคนะครับฝนตกแล้วก็มีกระต่าย2ตัว นะครับรอบที่แล้วผมพามันตายมั้งจำไม่ผิด แล้วก็จะมี sapling นะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งใช้ แต่ว่าเราต้องใช้ไม้ก่อน เอาไปตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวระวังด้วยนะถ้าไปเผลอโดนป้ายขึ้นมานี่จบเหเว้นแต่มันจะเป็นป้ายลอยได้อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งส่วนบ้านต้นไม้ตรงนี้ผมจะยังเก็บมันไว้นะเพราะมันเป็นสถานที่ที่เราต้องใช้มันในอนาคตเราก็มา craft โต๊ะ craft กันดีกว่าแล้วก็จะได้ craft อุปกรณ์ก่อนอื่นผมต้อง craft เตาเผาก่อนนี่ ผม ไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็มี cobblestone craft เป็นเตาเผา นี่ เรียบร้อยแล้วก็ตั้งมันอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ เราก็ต้องตัดไม้เพิ่มอีกเล่นแบบนี้ก็ต้องระวังการตกนิดนึงนะครับ ไม่นิดเลยแหละต้องระวังมากๆเลย โอเคแล้วก็รอเผาถ่านนะตอนนี้ก็สว่างไสวโอเคได้ถ่านแล้วแล้วก็เราจะเอาถ่านมาเผาเหล็ก3ก้อน1 2 3โอเค แล้วก็เราจะเตรียม craft นี่ stick รอไปเลยที่จริงเรา craft เป็นขวานเหล็กเลยก็ได้นะถ้าเล่นเซิร์ฟเวอร์ปกตินี้เราก็แบบจะไม่มีเซตของอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เรามาถึงเราก็มีเซตอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็โคตรจะสบายกึ่งหนึ่งเลยนะที่เหลือก็ต้องดูแลตัวเองนะเชียร์แค่นี้แล้วก็อยู่รอดปลอดภัยไปชั่วขณะหนึ่งแล้วก็ได้3เสร็จแล้ว มา craft เลยดีกว่านะเคลียร์ quest เป็นอย่างๆไป โอเคเรียบร้อยแล้วโอเคเรามาตรวจสอบเริ่มต้นได้ดีมากนะครับต่อไป2 gold ore นะครับดีนะที่เราเอามาก่อนพอดีเลย นะครับยามจำเป็นต้องใช้ ส่วนตรงนี้ทุบก่อนผมอยากจะได้ cobblestone สวยๆงามๆสักก้อนหนึ่งส่วนไม้นี่ก็พยายามอย่าใช้หมดนะแบ่งครึ่งๆไว้นะครับมันเป็นสูตรของผมเอง นะครับสูตรเพื่อการประหยัดไม่ใช่อะไรหรอกที่จริงเราสามารถขยายที่ดินไปได้นะแต่เดี๋ยวค่อยเพราะตอนนี้เรายังไม่พร้อม โอเค ไร้ความกลัว นะครับ craft ธนู ถ้า craft ธนูพูดถึงการ craft ธนูเราก็จะต้องใช้ หนัง ไม่ใช่หนังเขาเรียกว่าไง ใยใช้หนังมาทำอะไรวะเริ่มมึนแล้วมีทางไปตรงนู้นนะแต่ว่า เรามีหินอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ห่วงความสวยงามเท่าไหร่แต่กระต่ายเดี๋ยวจะตกโอเคผมจะ เน้นเอาตัวรอดไว้ก่อนโอเคจึบจึบ นะแต่ผมคิดว่าซอมบี้คงจะยังไม่เกิดในเร็วๆวันนี้หรอกรู้สึกเราจะมีกระได2อันจึบจึบแล้วก็มาขอเบิกไอ้เจ้า1 2 3ผมว่าผมไปรัวๆดีกว่านะเพราะผมจะได้แบบ นอนไปเลยดีกว่าทำเป็นเตียงนอนอะไรเงี้ยผมว่าผมเอามาเยอะเกินแล้ว เยอะเกินความจำเป็นเราก็จะต้องทำ stick เพื่อจะทำ torch นะปักไว้ให้บ้านเมืองเราสว่างไสวอย่าเรียกว่าบ้านเมืองเลยจังหวะนี้ แค่ที่อยู่อาศัยก็น่าจะสวยหรูแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นเตียงนอนนะครับ craft เอาไว้ทำเตียงนอนเลยดีกว่าเวลานอนจะได้ข้ามวันข้ามคืนไปเลยเอา โอเคเล่นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะถ้าแบบมันจะมีแบบจับ item แล้วแบบตึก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 บ้างนะไม่ต้องตกใจเพราะว่ามันเป็นการตรวจสอบโอเคนะครับ ฝนหยุดตกพอดีเลยนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ resource pack เราก็สวยดีจริงๆเลย ถึงจุดๆนี้ผมจะขอทะลวงเพื่อจะ ต่อดิน แต่ว่าก่อนหน้านั้นผมขอเคลียร์ quest ธนูก่อน จึบจึบ อ้าวใยอ๋อนึกว่าใยหมด นี่ โอเคแป๊บหนึ่ง คุณคือ Daredevil ทำสตูกระต่าย ทำซุปสตูกระต่ายนะครับ ฉะนั้นเราต้องทำฟาร์มกระต่าย แต่ว่าเราก็ต้องหาแครอทมาก่อนนะครับ คือผมลืมวิธีการเล่น map นี้ไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงบ้าง เรามี stick เหลือไหม ไม่เหลือเลย ทำใหม่ ผมก็จะใช้เจ้าสิ่งนี้ทำ อย่างนี้ รู้สึกจะมีเสียงกระต่ายด้วยนะ จึบ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอ๋อ เรามี spawn กระต่ายนี่นะก็ว่าอยู่ทำไมมันถึงมีกระต่ายโผล่มาบนเกาะเราได้ ผมว่าฝั่งนู้นมันน่าจะมีน้ำคูน้ำอะไรอย่างนี้ เอ้ map นี้ไม่ต้องกลัวทรัพยากรหมดนะ เพราะว่ามันมีให้ไปเอาได้เรื่อยๆ ฉะนั้นก็ไม่ต้อง worry เรื่องนี้ เรามีกรง spawn กระต่ายตรงนี้ เราก็ไม่ต้องกลัวว่ากระต่ายจะสูญพันธุ์หมดนะ เราจะฆ่าเลยก็กระไรกระไรอยู่ เกาะตรงนู้นมันมีอะไรที่น่าพิศวงสงสัยมากๆเลย ผมว่าผมจะปูเกาะเนี้ยให้เป็นเกาะหินสวยๆ ตอนนี้ผมก็เลาะขอบหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะเตรียมทำพื้นที่เป็นป่า เราก็จะต้องไปเบิกหินมาเพิ่มใช่ไหม โอเคนั้นเดี๋ยวขอเวลาไปเบิกหินก่อนแล้วกัน ได้หินมาพอสมควรนะ ก็เดี๋ยวจะทำพื้นที่ต่อไปเลยแล้วกันเดี๋ยวผมจะทำเป็นแพลตฟอร์มพื้นนะ เพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องกังวลว่าดินมันจะ ตกหาย เราอาจจะยังทำเป็นพื้นที่ไม่ใหญ่มากนะ แต่ว่าจะทำเป็นพื้นที่พอให้ปลูกต้นไม้ได้ ผมชอบ map นี้ตรงที่ว่ามันมีระบบ quest ให้ทำแล้วก็แบบมี quest ข้างๆด้วยนะ โอ้เยี่ยม แต่ว่า map นี้เป็น map ที่จะค่อนข้างเก่าอยู่นะ มันก็หลายเดือนแล้วนี่ ตั้งแต่ นู่นน่ะ เมษา แต่ว่าเรามีดินใช้ดินไม่ประโยชน์นะ ใช้แค่แบบต้นละก้อนพอนะ ไม่ต้องแบบปูเป็นพื้นหญ้าเขียว ไม่ต้องแบบเน้นอนุรักษ์ธรรมชาติอะไรมาก เพราะว่า เรายังไม่เน้นสวยงาม ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะทำยังไงกับกระต่าย2ตัวนี้ดี จะทำฟาร์มเลยดีไหม ก็ไม่ทราบ เพราะว่า ถ้า กรง spawn อยู่ตรงนี้ ผมก็จะปล่อยกระต่ายไปเรื่อยๆกัน แต่ว่ามันจะ spawn เยอะแค่ไหน อันนี้ผมก็ไม่ทราบ ผมเลยคิดว่าจะผสมพันธุ์ไปเลยดีกว่า นะ เป็นอะไรที่แน่นอนที่สุด เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมจำไม่ผิดนี่มันเป็นแมวนี่หว่า กระต่าย อ๋อ นี่ไงแมว โคแคทก็ว่าอยู่ กระต่ายมาจากไหนวะ ผมทำดาบฆ่าแมวเลยดีกว่า ใจจริงก็ไม่อยากฆ่าหรอกนะ ถ้ามันไม่ drop ถ่าน โอ้แมวหน้าตาน่ารักเชียว โอเค นี่มัน drop เป็นบล็อกถ่านอย่างเงี้ย ที่จริงเราไปเผาก็ได้นะ แต่ว่าอย่าเลยดีกว่า แค่นี้ก็น่าจะโอเคนะสำหรับแพลตฟอร์ม ผมก็จะไม้แค่2ชนิดนี้ก่อนนะ เพราะว่า jungle drop ยาก แล้วก็ ไอ้ต้นไม้นี้ก็ไอ้นี่ก็ได้นะไอ้นี่ก็ drop ง่ายเหมือนกัน ผมจะยังไม่ปลูกอ๋อไม่มี jungle ด้วยมีแต่ acacia กับไอ้นี้รู้สึกว่าเราจะเคยเล่น map นี้ไปแล้วนะ เคยจะทำเป็นเขาเรียกว่าไง จุ๊บอ้าวได้ bone ด้วย เคยทำเป็นแพลตฟอร์มใหญ่ๆแล้วทำเป็นเรียกว่าไงอุทยานใช่ไหม อุทยานอะไรประมาณนี้นะแต่ว่า map ก็พังซะก่อนผมมีแผนว่าผมจะทำเป็น ได้ว่าไงทำเป็นอุทยานต้นไม้4,000อะอะไรประมาณนี้ นะเพราะว่า ยังไงอะคือแบบ มันจะได้แบบปลูกง่ายๆไงจะได้แบบไม่รกด้วย แล้วที่สำคัญมันจะได้ไม่แย่งกันโตด้วยมีสี่ต้นนี้ก็จะอยู่รอดแล้วเดี๋ยวผมจะต่อทางไปตรงนู้นแล้ว เดี๋ยวขอเก็บดินนะเก็บทรัพยากรที่จำเป็นไว้ก่อนแล้วก็ปัก torch ไว้นะเพื่อกันไม่ให้ monster เกิดส่วนกระต่ายนี้ผมจะต้องเพาะพันธุ์มันแน่นอนถ้าไม่เพาะพันธุ์มันสูญพันธุ์แน่นอนเกาะข้างหน้านี่เป็นเกาะอะไรนะ เราก็จะต่อเป็นทำทางเป็น2แฉกแบบนี้เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและทรัพย์สินโอเครู้สึกว่าจะมีหิมะด้วยเราได้เตรียมพวกมาไม่ได้เตรียมมาขอหิมะหน่อยนะ จึบจึบจึบ ผมจำได้ว่ามันจะมีกล่องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม หรือไม่มี โอเคเราขอหิมะก่อนเพราะผมคิดว่ามันน่าจะจำเป็น โอเคแล้วก็เราเอาขวานมาเราไม่ได้เอาขวานมา โอ้วิ่งกลับไปเอาขวานดีกว่าโอเค เราก็ได้ไม้มาอีกแล้วจึบจึบจึบ นี่ไงบอกแล้วมีกล่องจึบจึบ ไม่ถึงอะ อะไรวะแป๊บหนึ่งนะสักครู่อ่ะเปิดไม่ได้ โอ้ยมันติดอะไรเนี่ยน่าจะติดข้างบนนั้นแน่เลยขอสำรวจหน่อยสิ อ๋อมันติดบล็อกหิมะนี่เอง โอเคก็ว่าอยู่ เอามีหัวด้วยหัวของใคร หัวอะไรเฮด โอ้มี string 3อันแล้วก็มีเห็ดด้วยเยี่ยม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  พร้อมกับกล่องฟรีโอ้ เก็บ เรามีเห็ดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะค่อยปลูกเพราะว่าจะทำ rabbit stew มันต้องมีเห็ดมีมันฝรั่งมีแครอท มีอะไรเยอะแยะเลยนะแต่ว่า เราจะยังไม่ทำมันในตอนนี้เพราะว่าเรายังไม่มีมันฝรั่งไปเลย ไปพร้อมกับโบนเราเอ๊ะเดี๋ยวกระต่ายมาจากไหนอะ เฮ้ยมันมาจากไหนใครรู้ช่วยบอกที เพราะว่าใต้นี้มันมี spawner ป่ะโอ้โหเดี๋ยว อะไรอะเดี๋ยว ขอดูหน่อยสิ โอ้นี่มันเจ้าสเกลหัวแข็งนี่นะ เป็นไรเรามีดาบไม่กลัวหรอก นี่โอ้ โอ้มีเห็ดมีซุปเห็ดฟรีพร้อมกับ แอปเปิลกินเลยแล้วกัน เยี่ยม เอ้ามีบล็อกทองตรงนี้ด้วย มันทำอะไรได้ รู้สึกว่าเราจะยังไม่ได้หัวมันนะ เพราะว่า เราต้องเอาหัวมันไป หัวมันนี่ไม่ใช่หมายถึงไอหัวปลูกมันนะ หมายถึงหัวของไอเนี่ย หัวหินมันอะเอ้ย แต่อู้กำลังถามหาอยู่เลย เจอแล้วดีมาก ดีดีทำดีดี เดี๋ยวมาใหม่นะจ๊ะ ผมจะทำฟาร์มเป็นโดมแก้วดีไหม แต่ว่าเรายังไม่มี เม็ดทราย โอเคเดี๋ยว แต่ว่าเรามีน้ำอยู่อันเดียวนี่หว่า เราปลูกมันตรงนี้ก็ได้ เอ้ย แต่ว่าเรามีเหล็กเราก็คราฟถังได้นี่หว่า เผาเหล็ก เผาเหล็ก เอ้เหล็กอยู่ไหนหมดวะ ทอง แล้วก็เหล็ก เผาเหล็ก 3 อัน เรามีหิมะเพียบเลยนะ แต่ว่าไม่รู้จะทำไงกับมันดี เราได้ ไอ้นี่อีกแล้ว โอ้ ผมว่าผมคงต้องทำพื้นที่กักกันมันแล้วแหละ ไม่งั้น <laughs> มันจะตายเอาตายเอา ต้นไม้โตแล้วดีมาก นี่ก็ใกล้ค่ำอีกแล้ว ผ่านไป 20 นาทีนิด เราได้ทำอะไรมากมาย ส่วนกระต่าย ผมว่าผมจะทำฟาร์มกระต่ายแยกไว้ จะทำตรงไหนดี จะยืดต่อจากนี้ดีไหม หรือจะทำฟาร์มกระต่ายใต้ดินดี ไม่เอา เดี๋ยวกระต่ายไม่ได้รับแสง เดี๋ยวมันจะไม่ดี เดี๋ยวสุขภาพกระต่ายจะไม่ดีนะครับ ได้ครบ3อันแล้ว เราก็ทำถัง เยี่ยม เอานี้ออก จึ๊บ ดูดน้ำ แล้วก็ ทำฟาร์มเลยแล้วกันนะ เราจะทำฟาร์มด้านหลัง ในการทำฟาร์มกระต่ายเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าไม่ใช่ทำฟาร์มกระต่าย ทำฟาร์มแครอทก็ต้องระมัดระวังเรื่องกระต่ายนิดนึง เพราะว่ามันจะขโมย อาหารเราได้ ขโมยพืชพันธุ์เราอะไรอย่างงี้ ผมก็จะต่อแพลตฟอร์มข้างล่างเพื่อป้องกันไม่ให้ดินเสียดาย หรือว่าไง คือถ้าดินตกมันเสียดายนะ ก็เลยแบบ ไม่อยากอะ เลยจะปูแพลตฟอร์มวางไว้ แล้วสิ่งสำคัญมันจะได้วางง่ายๆ ถึงแม้ก็จะไม่เกี่ยวก็เถอะ มันเป็นความงกส่วนตัว อะไรวะแมว ยังไม่ทันทำอะไรเลยอะ มันหนีแล้ว โอเค ทำไมกระต่ายเขาจ้องมองแปลกๆ นี่ก็ quest ที่4แล้ว เดี๋ยวก็ทำเคียว รู้สึกทรัพยากรไม้จะเริ่มไม่ค่อยพออีกแล้วอะไรกัน เรียบร้อยแล้ว เราคราฟเคียวได้แล้ว มันไม่เหมือนเคียว มันเหมือนจอบมากกว่า พูดถึงเรื่องทรัพยากรอาหารเราไม่มีเลยนี่หว่า หนึ่ง สอง เอ้ย ไม่ใช่ตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง ย่ำ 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 เอาย่ำไม่ติด โอเค หนึ่ง สอง โอเค ไม่รู้มันจะกระจายไปได้ไกลแค่ไหนนะ กระต่ายอย่าเพิ่งมาขอร้อง อันนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล อย่าเพิ่งมา ก็ทำมันสักเป็น2แยกอย่างนี้ โอเคอย่างนี้แหละมันอาจจะดูไม่สวยไม่หรูหราเท่าไหร่แต่ว่า เน้นความอยู่รอดไปก่อนเป็นพอโอเคปลูกแครอทเลยแล้วกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวขอปลูกมันฝรั่งก่อนจึบ จึบแล้วก็ใช้ bone meal craft ก่อนนี่ มี9อันน่าจะพอจึบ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  โอเคทำไมได้มันฝรั่งมาอันเดียวเนี่ยโอ้ย โอเคไม่ต้องห่วงเรื่องทรัพยากรอาหารแล้วนี่ แล้วก็ปลูกแครอทไว้อย่างนี้เฮ้ยอย่ากระต่ายใจเย็นพวก มันต้องใช้มันเผาใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ จะใช้มันเผาแล้วแต่ก็ต้องใช้ถ่านด้วย ทำมันเผาก่อนส่วนตรงนี้เราก็อย่าเพิ่งไปสนใจอะไรมันเลยดีกว่านะ อย่าเพิ่งเกิดมาละกัน ผมคิดว่าน่าจะยังไม่ปลอดภัยในวันแรก เอาต้นไม้โตแล้วดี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  เหมือนท็อตเราจะหมดแล้วแต่ว่า ถ่านเราก็หมดแล้วเช่นกัน มันเผาเสร็จแล้ว ทำนี้ต่อ ในเมื่อเวลาว่างเราก็ตัดไม้แมวแมวอย่าเพิ่งตกใจยังไม่ทันจะทำอะไรเลย เราแค่จะมาขอถ่านจาก เอ้ย แมวเขาดูกลัวๆนะ แป๊บหนึ่งแมว จึ๊บจึ๊บเกือบไปแล้วเกือบจะเสียถ่านแล้วก็เสียโบนมิวไปแมวตกใจอะไรเล่า เราไม่อยากจะให้นายต้องมาตกตาย เดี๋ยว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 วิ่งพันเป็นมดเลยอะไรกัน นี่ แหมวิ่งพันเป็นมดไปได้ จึ๊บเอ้าเกิดอีกแล้ว เราคิดว่าวันนี้เราคงจะได้อะไรไม่มากเพราะว่าแมงมุมมันเกิดแล้วเชเดม อันตรายแม่งเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่คืนแรกเลยเหรอ โอเคเราได้ถ่านแล้ว ส่วนแอปปิดสตู ไว้ทำกัน part หน้าดีกว่าเพราะว่า part นี้น่าจะยังไม่ทำอะไร เอ๊ะเดี๋ยวนะ oak sap โอ้ ยังไม่ drop ตกใจนึกว่ามันไอ้นี่แล้ว มาจึ๊บขอจึ๊บเยี่ยม โอเคไงสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่น้องนี้ก่อนละกันนะครับก็แบบนี้เป็นแบบที่ค่อนข้างเก่ามากนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่สนใจก็สามารถหาโหลดได้เลยจากลิงก์ของผมได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ใจแล้วนะครับบ๊ายบายไปเจอใหม่คลิปหน้านะ